นี่ก็เพิ่งเข้ารายการเนี่ยวันนี้ทั้งวันเนี่ยนะเพิ่งว่างเข้ามาเข้ารายการเรา นะสถานการณ์ ตอนนี้ก็ เงียบๆนะผู้คนหนูนาหนูซื้อหวยแกรน61จะถูกไหมไพ่บอกไม่ถูกครับ ไม่ถูกนะคุณหนูนานะ ไม่ถูกไพ่เป็นไพ่สามดาบเสียบหัวใจมีแต่เสียกับเสียนี่ไม่โกหก นะไม่โกหกหนูนา ซื้อ25ไว้ขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบเดี๋ยวดูให้นะ25ว่าไง25ก็ยังไม่ได้นะครับนะหนูนา ไม่โกหกอ่ะมันไม่ขึ้นไพ่เหรียญถ้าขึ้นไพ่เหรียญก็บอกว่าได้นี่มันไม่ได้ขึ้นไพ่เหรียญ อ้าวเข้ามากันได้เจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ จัดเข้ามา ของขวัญคนละ 9,999 ชิ้นนะ ธรรมะคืออะไรคือยังสัตว์ไม่ให้ลงนรกอบายภูมิ และสามารถหลุดพ้นจากการแดนการเกิดตายได้นะธรรมะเป็นของสูงนะ อย่างเช่นหนังสือธรรมะต่างๆเนี่ยทำไมเขาบอกธรรมทานเนี่ยเป็นยอดแห่งการให้หนูนา จะถูกหวยแกนไหมคะคืนนี้มีโอกาสถูกสักตัวแล้วนะ มีโอกาสถูกไหมมีอยู่นะไพ่บอกนะ เนี่ยจับได้อะแต่ได้ไม่เยอะหรอกแต่ได้ พอได้อยู่นะหนูนานะขอบคุณนะครับนะสำหรับ ดอกกุหลาบนะจัดมาเรื่อยๆขอบคุณนะ กดแชร์กันออกไปเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ นะคนเราต้องหาตัวตนตัวเองให้เจอนะครับสำคัญที่สุด เรามีเวลาพักไม่เท่าไหร่ 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่สำคัญสุดผลงานเราจะอยู่ตลอดไปหรือไม่นั้นขึ้นกับตัวเราโดยตรงนะเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ 9,999 แชร์นะ จัดมา เลวเซ นะ เลวโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานแล้วนะ กดแชร์ออกไปเซ่คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ มีเวลาก็ไปสวดมนต์กันมั่งนะเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ นะ สมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทายโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสามมานีมา